สวัสดีค่ะ ร้าน A New Color ยินดีต้อนรับนะคะ
จ้าจ้า
คือร้านเรามีโปรโมชั่นอยู่ค่ะคุณพี่ขาทำสีผมยาวสั้นแค่ไหนก็ 1,500 บาทค่ะ ขออนุญาตเช็คเส้นผมสักแป๊บหนึ่งนะคะ
จ้าจ้าจ้า
มีเห่านะคะเนี่ย
เอาไว้ไหมล่ะ
จะกำจัดเห่าด้วยไหมคะ
ไม่ต้องก็ได้ค่ะจ้า
จะบอกว่าร้านเราอะค่ะ ตั้งอยู่ที่ตึกเดอะไลท์นะคะ ชั้น2นะคะ มาง่ายไหมคะ
จ้าจ้า
เราเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 1 ทุ่มนะ คุณป้าไม่ต้องซีเรียสนอนที่นี่ได้เลยนะคะ
จ้าจ้า
ถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์ของ L'Oreal ทั้งหมดเลยค่ะ คุณป้าจ๋า ถึงป้าจะแก่ก็ใช้ได้นะคะ
อย่าพูดอย่างนั้นเลยค่ะ
วันนี้ป้าลองโกนหัวไหมคะ แล้วทำสีใหม่
ไม่โกนแล้วก็
ต้องโกนนะคะ เพราะว่าทางเราต้องทำให้ป้ามีผมสวยใหม่อลังการ
โอเคโอเคโอเค
โกนเลยนะคะ
อืม
ขออนุญาตตรงคอก่อนนะคะปาดตรงนี้ได้เลยนะคะ
โอ้ย
ขออนุญาตติดกิฟต์นิดนึงนะคะ คุณป้าขออนุญาตนะคะ ป้าอย่ายิ้มค่ะนั่งเฉยๆค่ะ อย่ายิ้มนะคะ ยิ้ม
โอ้ยยิ้มก็ว่าไม่ยิ้มก็ว่า
โอเคนะคะ
ไม่ต้องสั่น
มันจะสั่นนิดนึงค่ะคุณป้าขา
บ้านเราไม่เคยสั่นนะ
ถ้าป้าทำออกมามันจะเป็นแบบนี้นะคะ
ตำรวจของบ้านเรามากันเยอะ
เห็นไหม อันนี้เหมือนป้าไหม
ไม่เหมือน
นี่เดี๋ยวขออนุญาตโกนตรงนี้ทิ้งเลยนะคะป้าเอาขึ้นไหมน่ารักไหมถ้าอย่างงี้
โอ้ยเดี๋ยว พี่โนดมาก็จะบอกหมดเลย
บอกว่าไงคะว่าทำผมที่เนี่ย1,500 บาทจะยาวจะสั้นถึงสิ้นปีถูกต้องไหมคะ
โอ้ ไอ้นี่พูดมากพูดกับเราเป็นเรื่องเป็นราวหมดเลย
ป้าแลบลิ้นให้เขาดูทีหนึ่ง
โอ้ยทำไมให้เราแลบล่ะ
ก็อันนี้คอลเลอร์เขาทำสีผมทำได้ทุกอย่างเลยป้าก็ทำได้เหมือนกัน
ไอ้โซตีน
เดี๋ยวดูขออนุญาตลองคอป้าก่อนแล้วครับมันถึงได้จัดเต็มให้ โอเค ค่ะป้า
โอ้ย
ป้าได้ไหม
กูจะครอบหัวมึงอ่ะ
ถ้าป้าผมยาวป้าได้สวยหนูเห็นไหม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านกูมากันเต็มเลยนะ
ใครมาบ้างเราทำแค่1,500 บาทมาได้หมดทุก้คนค่ะ
โอ ย ดูเรา
เอาป้าหายไปไหนอะป้ารัตนาอยู่ไหน
ไอ้ชิบหาย
แล้ววันนี้ป้าจะเอาอะไรต่อ
โอ้ยกูจะตบหน้ามึงเนี่ย
แล้วเงินหนูลาป้า
ถ้าพูดอย่างงี้กูไม่จ่าย
ป้าพูดหน่อย
ออกไปเถอะ
A New Color
อันนี้คัลเลอร์
A New Color
คัลเลอร์แล้วมึงพูดทำไมวะ